สวัสดีครับทุกท่านลืม อ่ะนี่ตัง
ทำอะไร
ไป นี่ไง ลืม สั่งตะกร้าตาไว้ นี่บ่ตา เออเอาตังให้ตาจ่ายตังให้ตาก่อน
เขาไปเด้อ
นี่ครับมาเอาตะกร้า เอาไว้ใส่ผ้า เสือกบ่เอาดอกตาจะเอาไว้ใส่รถเสือก นี่นี่ เสือกไว้ให้ตา นี่ตะกร้า อันนี้เห็ดหางไก่หรือรังไก่ไว้ใส่รังไก่พวกขี้ยงขี้เหยื่ออะไรพวกเนี้ย ใส่รังไก่ได้
เออ
แล้ว เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมาสั่งอีก
เออ ต้องรถ
<laughs> ครับผม
เฮ็ดหมดปีคน
เฮ็ดเบิดปีอ่าเฮ็ดเบิดปีเนาะ
เฮ็ดหมดปี
เพราะว่างานเฮาแนวนี้แม่นบ่
เอองานเฮาแบบนี้
เออ เป็นไง เอาไว้ใส่เสื้อผ้าก็ได้นี่
อือฮึ
ใช่ไหม ตะกร้าใครตะกร้ามันเลย ใช่ไหม เอาไปสามอัน <laughs> ตะกร้าใครตะกร้ามันเลยแล้วเอาตาไปก่อนเด้อขอบคุณครับเฮ็ดยังอีกหัน
เออ เฮ็ดทางไกลให้เจ้าจะได้
หางไก่อีกจักโตงวดนี่
แปดโตเก้าโต
โอ้
ได้น้อยมันนี่ใหญ่ใหญ่มันซ้อนกันบอกว่าเอ๊ะ
เออเออ
มันใหญ่คือโตคนเรามาซ้อนกันไก่ซ้อนกัน
ไก่ซ้อนกัน
เออ
หมายความว่าถ้าเฮ็ดใหญ่โพดไก่มันเข่าสองตัว
เออแล้วมันท้องโตพร้อมกันไข่หันข้างเดียว
พร้อมกันไข่เขาเจ้าเลยบ่อยากเอาเขาเจ้าเลยจะเอาน้อยลงอีก
ก็น้อยลงคนนี้ปัดอาทิตย์โตสิบนี่
โอ้ให้มันพอดีโอ้โอ้ปัญหาคือว่าถ้ามันใหญ่
เออ
ไก่เขาเจ้ามันผัดอยู่น้ำกันเนาะ
เออ
อ๋ออ๋อนี่เพิ่นก็เลยทำแบบอันน้อยๆอู้ไก่นี่ก็ได้เนาะ
ลึกลึกคือยังมันนี่
<laughs>
ลึกที่ได้จะแบบนั้นแบบนี้คือกัน
ตะกร้าไก่นี่นี่
เออ
บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเลี้ยงแนวใดใส่แนวใดตะกร้านี่เพิ่นก็ขับไปวางไว้หรือว่ามัดไว้ตาม ตามซุ้มเล้าโนตาเนาะ
เออตาม
แล้วเขาก็เอาฟางเอาฟางหรือว่าเอานี่ นี่ บางคนนี่ก็เอาแบบนี้นี่นี่ครับ
ขี้ตอกขี้ตอกคนนี้
เนี่ยที่ตอกนี่แบบนี้ใส่เนี่ย แค่นี้ เป็นรังไก่ไก่มันก็เข้าไปไข่ ปัญหาคือลูกค้าตาเพิ่นบอกว่าไอ อันอันแรกที่ทำไปมันใหญ่เกือบเท่าของผมนั่นแหละ ไก่มันเข้าสองตัวว่าซั่น
เป็นบ่มักมาซ้อน
มันเลยบ่ฮู้ว่าไผเป็นแม่เป็นลูกเนาะ
เออ
เออเพิ่นก็เลยสั่งแบบตัวเล็กๆแบบอันเล็กๆเนี่ยใบละสิบบาท
ตัวตัวต่อตัวนี่
ตัวต่อตัวนี่ห้ามซ้อนกันบ้านใครบ้านมัน
อืม
<laughs> ห้างไผห้างมันแม่นบ่ตา
อืม
เออ เอ้าไก่นี่ก็ได้เนาะ เก็บทำความสะอาดให้ตาก่อน เอาไปละผมก็ได้
อืม
พุละ ล้างสงกรานต์พุละ
เออเออ
โดนโดนพุละ
เออเออ
ไปงานหนางานไม่ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันอีก
เห็นบ่ผมโลนะ
นะ ครับผม
เห็นบ่บ่เบ้า ล่างล่างล้านจะหรอ
ครับครับแม่นเพื่อนมาเอานางลานเมื่อคืนนี่ อ่ะนะทุกท่านฮะ เอาไว้นั่นแหละใส่เอาไว้ตรง ได้ไหมเอ่ย
อยากผมอยากมีเชือกมามัดตรงนี้
ไหน มี
เอาเชือกมามัด
มันมีลวดอยู่เข้าไปหาลวดในในในบ้านนี่ เข้าไปหาลวดในบ้านเออ ก็ เมื่อกี้นะครับมาขนของนะ มาเอาของที่จะไป <coughs> ย้ายหน้างานนะครับแล้วก็ สั่งตะกร้าตาเข้าไว้นะให้เขาทำใบใหญ่ๆหน่อย จะไปใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวไปลมควันเนาะลมควันให้แข็งแรงสักหน่อยหนึ่งหรือว่าไม่ต้องก็ได้ ไปลมควันไปเผา แล้วก็ ใส่เสื้อผ้าแยกใส่เสื้อผ้านี่ เท่ดีได้ผมว่าเลย เออเออเอามาเลย อะไรอ๋อไม่ได้ไม่ได้สายสายสายอากาศเป็นสายสายลวดมีไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีไม่มีนี่นี่นี่ข้างนอกนี่เดี๋ยว เพราะว่า นี่นี่รัดแค่นี้ก็พอแล้วมันไม่ร่วงหรอก เอาแค่เศษมันนี่นี่ไงลวดเยอะแยะ นี่นี่นี่ ไป อืม
เอาตรงนี้เลยนะพ่อเนาะ
เออมัดลวด แค่ มัดไม่ให้มันร่วงก็พอ อืม
อื้อหือ
อืม
อะไรเลยนี่
แค่นี้พอแล้วเอานี่นี่ นี่ นี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บแค่นี้เอาเอายัดไว้นี่ เอาไว้ในตะกร้าเออจบ จบข่าว มามาที่นี่ ไปครับ ลุยงาน นี่กระเป๋าออกกระเป๋าอยู่ใน อืมดับ อืมมา
อยู่โคตร โอ้ยโคตรร้อนอ่ะ
รอนะ
ไปเลย
โอเคยัง
นะ
ไป Let's go ก็จะเดินทาง ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราต้องย้าย หน้างานนะเปลี่ยนหน้างาน ก็มาขนอุปกรณ์เอ้ยขับเร็วเดี๋ยวล่วง ไปอีกหมู่บ้าน งานก่อสร้างก็ประมาณนี้แหละย้ายไปย้ายมา อ่ะม่วงดอ อ่ะซอฮะ ได้ได้ตกงานนี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางไปแล้วนะทุกท่านเดี๋ยวถึงหน้างานตรงไหนยังไง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเด้อ คลิปนี้ก็ ขอเดินทางก่อน ร่วงไหม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ร่วงไหม ไม่ร่วงนะ <laughs> ระแวงระแวงระแวงเช็คดูก่อน เออเออ เช็คดูดิ เหมือนได้ยินเสียงกุกลิกกุกลิกยังไงไม่รู้ไปดูดิ ไม่ร่วงกระสอบอะไรนั่นนะไปดูดิดูดูกระสอบดูเลย กระสอบเหล็กมันจะร่วงหรือเปล่ามันล้มข้างล่าง
เนาะ
เออ ใช้ลวดมัดอะไรเหรอ
ตรึกแบบใหม่
เออ มัดเลยมันจะได้ไม่ต้องร่วง เออเอาให้แน่นปักโหลด ขับไปจะได้ไม่ต้องระแวง โอ้ต้นดอกแคดอกแคป่า แคนา โอเคเรียบร้อย อ่ะงั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวจะเดินทางเลยครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะผมไม่ว่างนะมือจับเหล็กอยู่ ครับ